สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยสำหรับดำนกเขาใหญ่
เนี่ย น่ะ
คลิปนี้
เรามาแล้ว
ต่อนกเขาใหญ่ครับ
เรา
เจ้าแสนชัยครับนกป่าเข้าแล้วครับ
เก้า เก้า
วันนี้ต่อนกกับเซียนน้อยครับ นี่ครับ เซียนเบส
เก้า
เซียนน้อยครับ หาเซียนน้อยมาหัดต่อนกครับ เข้าแล้วครับ หลังโรงพยาบาลยโสธรครับ เจ้า แสนชัยครับ ไม่รู้จะเหยียบหรือไม่เหยียบครับชมกันยาวๆเลยครับ ไปแล้วครับนกป่าเข้าไปแล้วไปใกล้แล้วครับ ไม่รู้จะเหยียบหรือไม่เหยียบครับไปแล้วครับ ไปแล้ว
Run,
ถึงพเนียดแล้วครับ
I
เหยียบไม่เหยียบครับ
run.
ไม่รู้จะมีรถมาผ่าหรือเปล่าครับ ใกล้แล้วครับ
Dinosaur, dinosaur, try
อย่าดัง
stomp,
อย่าดังเต้แล้วลูก นก
bubbles.
น้องเบสอย่าดังสิครับ นกจะเหยียบแล้วลูกเห็นไหม นกก็จะเหยียบแล้วลูก
Again,
เหยียบไม่เหยียบครับ
I love.
เข้าไปยืนนิ่งเลยครับตอนนี้ เหยียบไม่เหยียบครับ อยู่หน้าพเนียดเลยครับ แต่ยังไม่เหยียบครับ
น่ะใจมาแล้ว ตามมา
อย่าออกไปเต้ละลูกเดี๋ยวนกหนี เดี๋ยวมันหนีได้ลูกนะนั่งดีๆลูก นั่งดีลูกท่านนั่นครับจะเหยียบแล้วลูกเดี๋ยว เหยียบไม่เหยียบครับขึ้นหัวเสาแล้วครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ครับจะเหยียบแล้วลูก ไม่เหยียบครับ ไม่เหยียบ หันแล้วครับ หันแล้วครับเจ้าแสนชัย จะดึงได้ไหมเอ่ย ชมลีลาเจ้าแสนชัยครับ โดดไม่โดดครับ โดดไม่โดด โดดไม่โดด โดดไม่โดดครับ โดดไม่โดดโดดไม่โดด โดดไม่โดดครับ เอาแล้วครับ มองคอนแล้วครับ โดดไม่โดดครับ เอาครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเจ้าแสนชัยครับ หลังโรงพยาบาลยโสธรนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ
จะเป็นคน ครับไปลง
ไม่ลงลูก อะไรไทยพี่
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
จ้าจ้าจ้า
ไม่ลงลูกไม่ลง อยู่บนรถเลยลูก
ตามเปิดเปิด
นี่ครับเสียนน้อยครับ เสียนเบส
โอ้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ตาม ตาม
เดี๋ยวลูก ครับ
มันมาเปิด
ไม่เปิดหรอกลูก เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปชมกันครับ เจ้าแสนชัยจัดแล้วครับ จัดแล้วหนึ่งแต้ม เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับดำนกเขาใหญ่เดี๋ยวทำการปลดนกก่อนครับ